ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุดที่สอง เนื่องในวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนที่สี่ ชื่อชุดการแสดงรำถวายพระพร ซึ่งเป็นการแสดงของนักเรียนโรงเรียนเทศบาลสาม เทศบาลสงเคราะห์
เด็กหญิงชัญญานุชอยู่ทองเด็กหญิงกัลยารัตน์เกิดสัง
จังหวัดราชบุรีเชิญรับชมครับ
เด็กหญิงกัลยารัตน์วงศ์ประดิษฐ์ เด็กหญิงนันทพร
ผู้ปกครองท่านใดต้องการถ่ายรูปเชิญได้นะคะ เชิญเลยค่ะ สุการทองแบบค่ะได้เป็นตัวแทนมอบเงินรางวัล จากคุณแม่วิเชียรเดือนฉายนะคะนอกจากจะให้ข้าวสารอาหารแห้งแล้วยังมีความกรุณาที่จะมอบเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนอนุบาลอีกนะคะ จะได้ไปซื้อตุ๊กตา นะคะคนละห้าสิบบาท
ค่ะวันนี้เด็กๆตั้งใจมากเลยนะคะฝึกซ้อมนะคะการรำไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะแต่เด็กๆมีความตั้งใจอย่างสูงเลยเพื่อที่จะได้รำให้กับคุณแม่นะคะได้ชมกันในวันนี้ค่ะ
คุณแม่วิเชียรเดือนฉายเดี๋ยววันวันเด็กมาอีกวันนะคะวันเด็กเยอะกว่านี้ค่ะเตรียมแบงค์ห้าสิบมาเยอะๆเลย
ค่ะแล้วเราก็จะมีการแสดงอีกสองชุดบนเวทีนะคะ ผู้ปกครองนะคะตัวแทนคุณแม่แล้วก็คุณแม่นะคะก็อดใจรอสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะมีการแสดงของระดับชั้นอนุบาลอีกหนึ่งชุดแล้วก็ชุดของนักเรียนชั้นประถ มศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามอีกหนึ่งชุดนะคะ
อ่านักเรียนทุกคนปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องอนุบาลนะคะ ชุดแรกจบไปแล้ว เดี๋ยวชุดที่สองสนุกกว่านี้ค่ะ
ค่ะเชิญคุณครูผู้ฝึกซ้อมนะคะทำให้เด็กๆได้มีความกล้าแสดงออกนะคะถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
เชิญครูอนุบาลค่ะถ่ายรูปร่วมกันค่ะ เชิญครูอนุบาลนะคะ
ค่ะต้องขอขอบ
ขอจบการนำเสนอ การแสดง เนื่องในวันแม่แห่งชาติตอนที่สี่ไว้เพียงเท่านี้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แน่นอนกดติดตาม ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยจะได้ไม่พลาดในการรับชม คลิปต่อๆไป ด้วยเกล้าและกระหม่อมขอเดชะขอถวายพระพร สวัสดีครับ